โอ้
แม่น
เฮ็ดแต่จังโมงหาจังโมงน้องทิว
อื้อบางบางมื้อก็หกหกเจ็ดโมงเช้าพู้นแหละ จนหาพู้นแหละ เที่ยงคืนพู้นแหละ จนแจ้งพู้นแหละ
ก็ หกเจ็ดโมงเช้าจนเที่ยงคืน
แม่น
ห้อยซีนนี่
แม่น
เจ้าบ่เมื่อยบ่
เมื่อย
อ๋อบ่ร่อยบ่น้องทิว
ลอยหั้นแหละ คันเราบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ด
เอ้ามันเมื่อยได้ซะน้องทิว
โอ้ยสิถีบเมืองตอกในก้นนั่นเก็บแน่
มันบ่มีไผเฮ็ด
เอาจันวะพ่อแหละสำนี้มีเงินผู้ใหญ่ใจดีมาซอยเลยห้อยสิ้นสำนี้ยาเลยได้เงินน้อยเพิ่นว่าบ่เฮ็ดดอกบ่ขึ้น
หือ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดคือเก่า เราสิได้ดีหรือว่าบ่ได้ดีส่ำใดก็เราแบบเราเคยเฮ็ดแล้วเราก็เฮ็ดคือเก่าหั้นนะ บ่แม่นว่าเราสิลืมแบบเราเคยเฮ็ดแบบใด
อืม เขาเคยเฮ็ดมาเฮ็ดงานมาบ่ได้ก็เฮ็ดคือเก่า
แม่น
บ่แม่นลืมโตตัวเอง
โดย
ว่าได้เงินคนอื่นมาซอยแล้วสิเซาเฮ็ดจังซี่เนาะ
โดย
ป้าน้องคิวเรามีความคิดที่ดีเลยพี่น้อง เคยเฮ็ดเคยเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดอาชีพแล้วว่าซั่นเด้พี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึมใจสว่างคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวกึมใจสว่างก็มีโอกาสเดินทางมาหาน้องทิวน้องหนมเนาะพี่น้องเนาะตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ที่เพิ่นกะมื้อนี้ได้ให้สาวกึมซื้อผลไม้เนาะฝากน้องมื้อนี้สาวกึมก็ซื้ออ่า หมาก องุ่นแล้วก็ซื้อหมากพุทราแล้วก็ซื้อลองกองเนาะฝากน้องทิวน้องหนมเพิ่นคือสิบ่ค่อยกินแต่กินผลไม้พี่น้องเพราะว่าบ่มีโอกาสได้กินเนาะได้เงินมาก็ประหยัดเงินไว้เฮ็ดเฮือน ไว้สร้างเฮือนว่าซั่นแต่เก่าก็ได้บ่ค่อยได้มาซื้อกินจุกจิกจังซี่ดอกพี่น้องโดนๆจังสิได้กินเทื่อนึง ซอกกึมก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เนาะที่ทางเพิ่นไว้วางใจซอกกึมเนาะให้ซอกกึมเป็นสะพานบุญเนาะ แล้วก็ได้มามอบเงินให้น้องที่น้องนมมื้อนี้ก็ ห้าพัน บาทเนาะขอให้เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้ออ้ายเด้อมีความสุขตลอดปีตลอดไปเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะกะเดี๋ยวสิพาไปหาน้องที่น้องนมกันเลยจ้ะทุกคนช่วงนี้ก็บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจังไดเนาะ ไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง น้องทิวสมสิกินสบายดีน้องทิวลูก อืม เดี๋ยวขออนุญาตเสียบไม้แน่เอ้าอ่ะ บ่ได้เห็นกันโดนเลยมันก็พอแล้วเดี๋ยวพี่น้องตั้งกล้องก่อน โอ้ มื้อนี้ห้อยชิ้นไปจักโลน้องทิว
ตัวนี้ก็เป็นซาว
สาวโลเลยพอพี่น้องเอ้ย
โดย
หอยเดลายอีหลีเนาะ กินข้าวกันยังมื้อนี้น้องทิว
บ่ได้กินซ้ำกินแต่เช้า
ยังบ่ได้ข้าวเที่ยงอยู่
บ่
โพดโพบ่เจ็บกระเพาะบ่
อือ
ฮะ
บ่
เอา กินกินข้าวกันยังมื้อเช้านี่ลูก
กินข้าวกับลาบหมู
ลาบหมู
โดย
ใครซื้อมาให้
น้าสาว
อืม อ๋อโทษบ่ได้นัดหมายเนาะพี่น้องลอยมาหาเพิ่นมื้อนี้ เฮ็ดอยู่บ่หมาหยังนี่ซื้อมาให้
เห็น
หมากหยังเอ้าเคยกินอยู่บ่ได้กินอยู่บ่บอกสุกึมฟังมึงดู
เคยอยู่
หมากหยังอันนี้บ้านเขาเอิ้นหมากหยัง
หมากองุ่น
อืม
หมากกะทัน
อืม
หมากลองกอง
เอ้ยบ้านเขาเอิ้นหมากกะทันเนาะ
โดย
ปกติก็ได้กินรู้อยู่บ่เจ้านะ
อือ
บ่ค่อยได้กินเนาะบ้านเขาแพงเนาะ
โดย
ตกซื้ออยู่ไทยซอกผู้ที่ว่าซอกกึ่มมาแต่ไทยเนาะ เอฟ ซี ทักหาคนที่เพิ่นเคยอ่าฝากเงินให้เจ้าเขาแหละเพราะว่าซอกกึ่มไปไทยบ้างไหมเพิ่นว่าไปว่ะ ตอนนี้น้องก็อยู่ไทยว่าจังได้อ้ายว่ะโอ้ฝากซื้อผลไม้ให้น้องทิวแน่เพิ่นว่า จักสองสามอย่างเพิ่นก็ฝากเงินให้แล้วซอกกึ่มก็ซื้อหมากไม้มาให้เจ้านี่ตามนี้เลย ปกติก็บ่ได้ซื้อกินแม่นบ่
บ่
ได้เงินกะ ซอกกึ่มเห็นน้องทิวซื้อกินมื้อนั้นแป๊ะมื้อเฮาไปตลาดบ่น้องทิว
โดย
ถ้าสมมุติว่าน้องทิวได้เงินน้องทิวน้องนมได้เงินมาก็บ่ค่อยได้ซื้อกินกับพี่น้องเพิ่นก็ โอมเงินไว้เฮ็ดเรือนเพิ่นว่าแม่นบ่
โดย
อืม กินข้าวแต่เช้าบ่เจ็บท้องบ่บ่กิน
อือเราเคยแล้ว
ฮะ เคยแล้ว
โดย
พอจะเจ็บท้องเลยจะต้องกินข้าวตรงเวลาเลยน้องทิว
อืม
ปฏิภาณยูทูบเบอร์เขามาถ่ายคลิปไปอยู่จากมือ ช่องอื่นเขาสิได้ไปเพ้นเพ้นผู้ใหญ่ใจดีทางทางเขาสิได้เห็นหลายๆคนน่ะนะ
อืม
เป็นจะได้โฮมได้จะได้แหละเงินนะเสียเทือนนะ
เราบ่จื่อซ้ำ
บ่เงินเจ้าของหาได้นะโฮมได้หลายหรือบ่
ก็บ่หลายปานใดดอก
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ฮะ
จักได้เท่าใดแล้วบ่ได้นับซ้ำ
เจ้าของโฮมได้เท่าไหร่แล้วเงินเจ้าของนะ
เราบ่ได้นับ
เสียมาเสียมาใส่กัน
บ่ได้นับเบิ่งซ้ำ บ่มีแต่เฮ็ดแต่เวียก
ตอนบุญทรงเฮือกับปริญบุญของเขาอยู่บ่
ไปอยู่
ได้ยังปริญบุญ
ได้ได้แต่ลูกชิ้นกับฮอตดอก
ซิกฮอทดอก
โดย
ผลไม้รากไม้ดิจ้ะ
บ่บ่ได้ซื้อ
คนซื้อกิน
โดย
จะไปกับไผ
ไปกับป้ากับน้าสาวบางเทื่อบางมื้อป้าก็พาไปบางเทื่อก็ไปกับน้าสาว
อื ม อืม ไปจะได้สะ แม่เจ้าพ่อเจ้าไปจะได้สักหมื่น บ่ได้มาหาบ่
มาบางมื้อซื่อๆโดย
มาบางมื้อ มาบางมื้อเนาะพี่น้อง บ่ได้มาจะได้เงินนำเจ้าบ่เห็นลูกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักนี่
อือ
อยากว่าเพิ่นจะมาขอมาเอาเงินนำเจ้าเงินเจ้าเฮ็ดเวียกนะน้องทิว
บ่
อืม ใครอยู่เนาะบ่กล้ามาเอาลูกเนาะคะแนนมา แบบ ให้ลูกเฮ็ดเวียกอะนะแล้วพ่อแม่มาเอาเงินไปใช้นะพอแห้งได้เนาะ จักพันกว่าน้องนี่น้องทิวนะจ้างหอยซีน
ซาวโลก็ได้ซาวพัน
บอกไอ้เหี้ยน้องทิว
โดย
บ่ได้ตัวเขาบ่ได้นี่ค่ะ
บ่ได้มีตัวเลยโลละพัน
โลละพันกีบ
โดย
ซาวโลกับซาวพัน
โดย
พี่น้องไปห้อยซีนมื้อหนึ่งต่อซาวกิโลห้อยนะห้อยซีนนี่ซีนซีนซีนแห้งนี่ซีนเอานะซีนหมูเนาะ เนื้อหมูเอาไปอบแห้ง
อืม
เพื่อเขาจะเอาไปเฮ็ดซีนแห้งขายเป็นตอกเป็นตอก โลหนึ่ง พันกีบหับจ้างห้อยซีนมื้อหนึ่งจึงได้ซาวโลจะได้เงินซาวพันโอ้ ตก ถ้าบ่ได้เคยเบิ่งชีวิตน้องทิว ผ่านมาค่ะสิฮู้จักประวัติเพิ่นเนาะพี่น้องว่า พ่อแม่แยกทางกันแล้วก็ พ่อเพิ่นติดยาแล้วก็ตากับแม่เพิ่นเนาะพี่น้องแล้วก็ พ่อแม่ก็ได้เลิกลากันไปเพิ่นก็อยู่กับอาศัยอยู่กับน้าสาวเนาะรับจ้างห้อยซีน รับจ้างอ่าเป็นวันวันหนึ่งสาวพันกีบ บัดเงินกูหมื่นแห่งเฟ้อ สาวพันมันเสียให้เป็นเงินบาทน้องน้องทิว สาวพันเป็นเงินบาทได้เท่าไหร่
<laughs> บ่รู้เด้ เราก็บ่รู้
สามสิบบาท สามสิบบาทเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ตามตามที่เงินเฟ้อเบิ่งสกึมสิไลเบิ่งเงินก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ก็ลืมเอาโทรศัพท์ลงมาอยู่รถ ค่ะสมมุติว่าตีเป็นห้าเรทห้าศูนย์กะ สามพัน สี่สิบบาทหนึ่งเนาะแม่นบ่
แม่นโลด น่าสิแม่น แม่นบ่บ่พร
กะสี่สิบบาทเนาะ บัดนี้เงินมันเพิ่มไปอีกกะสิเหลือแต่สามสิบบาทป้าบ่ขึ้นเงินเดือนให้อยู่บ่เจ้าของเจ้าของสิธุรกิจนี่ฮะ ยังจ้างซ้ำเก่าอยู่บ่เงินเฟ้อก็ได้ บ่แม่ค่ะ บ่เพิ่มเงินเดือนให้ลูกน้องเนี่ยบ่
ค่าค่าหยังมันก็ขึ้นเบิด
ฮะ
ค่าใช้จ่ายมันก็แพงขึ้นคือกัน
ค่าใช้จ่ายก็แพงขึ้น แต่ยังว่าแล้วบ่ได้บ่ได้จ้างลูกน้องบ่ได้เพิ่มเงินเดือนให้เขาบ่เงินรายวันนะ
ตอนเฮ็ดสิ้นหลายๆเราก็ให้คือกัน
โอ้ตอนเฮ็ดสิ้นอะไรก็ให้
โดยจ้อยกุดจีนนี่ก็แฮ่งสิเฮ็ดหลายเป็นร้อยพู้นแหละ
ร้อยโลมื้อนึงนะ
แม่นบางเทื่อก็ร้อยปลายพู้นแหละ
ป๊า กุดจีนให้มื้อหนึ่งร้อยโลพู
แม่น
เฮ็ดแต่จังโมงหาจังโมงน้องทิว
อื้อบางบางมื้อก็หก หกเจ็ดโมงเช้าพู้นแหละ จนหาพู้นแหละ เที่ยงคืนพู้นแหละ จนแจ้งพู้นแหละ
อ๋อ หกเจ็ดโมงเช้าจนเที่ยงคืน
แม่น
ห้อยซีนนี่
แม่น
เจ้าบ่เมื่อยบ่
เมื่อย
อ๋อบ่ร่อยบ่น้องทิว
ร้อยหั้นแหละ คันเราบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ด
เอ้ามันเมื่อยเด้อสน้องทิว
โอ้ยสิถีบเมืองตอกในก้นนั่นเจ็บแน่
มันบ่มีไผเฮ็ด
เอาจันวะพอแหละสำนี้มีเงินผู้ใหญ่ใจดีมาซอยเลยห้อยสิ้นสำนี้ยาเลยได้เงินน้อยเพิ่นว่าบ่เฮ็ดดอกบ่ขึ้น
อือ บ่เฮ็ดคือ บ่เฮ็ดคือเก่า
เงิน
เราสิได้ดีหรือว่าบ่ได้ดีส่ำใดก็เราแบบเราเคยเฮ็ดแล้วเราก็เฮ็ดคือเก่าหั้นนะ บ่แม่นว่าเราสิลืมแบบเราเคยเฮ็ดแบบใด
อืมเขาเคยเฮ็ดมาเฮ็ดงานมาบ่ได้ก็เฮ็ดคือเก่า
แม่น
บ่แม่นลืมโตตัวเอง
โดย
ว่าได้เงินคนอื่นมาซอยแล้วสิเซาเฮ็ดจังซี่เนาะ
โดย
ป้าน้องทิวเรามีความคิดที่ดีเลยพี่น้องเคยเฮ็ดเคยเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดอาชีพแล้วว่าซั่นเด้พี่น้องเอ้ยแต่ถ้าเราเคยเฮ็ดอาชีพเราลำบากก็ต้องเฮ็ดต่อไปน้องทิวเนาะ
โดย
คนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้พี่น้องสู้ต่อไปน้องทิวน้องนมเกิดมาเป็นคนและชีวิตมันต้องสู้สักวันมันต้องเป็นของเฮาเนาะน้องทิว
โดย
ถ้าสมมุติมีโอกาสเนาะน้องทิวมีโอกาสเฮ็ดเป็นของตัวเองอะนะเฮ็ดเป็นแบบอ่าบ่ต้องรับจ้างเพิ่นน่ะนะซื้อมาเฮ็ดเองมาลงทุนเองแบบเอาไปขายเองนะเป็นอยู่บ่เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ก็บ่เป็นแหล้วเนาะ เรายังบ่ได้เคย อั่น ซอยซ้ำ บ่เคยเฮ็ดนั่นซ้ำ เป็นแต่ร้อยนั่นแหละแล้วก็มัด
เป็นแต่ห้อยแล้วก็มัด
โดย
อืมจะต้องเรียนเฮ็ดได้ตั้งแต่แบบว่ามีผู้ใหญ่ลงทุนให้โอ้เห็นน้องทิวเป็นเฮ็ดเฮ็ดอาชีพตัวเองเป็นเจ้าของ
ถ้ามีเรือนเป็นของตัวเองนี่ก็อยากเฮ็ดอยู่แหล้ว ถ้าบ่ ถ้ายังแบบอาศัยอยู่นำหมู่นี่ก็บ่อยากเฮ็ดดอก
เป็นหยังน้องทิว
เอ้า บางเทื่อไปขายบางเทื่อมันนั่นเดะ มันย้านมันผิดมันเลวมันหยังกัน เจ้าว่าย้านลูกค้าผู้นั้นลูกค้าผู้นี้
โอ
ต้องอ้ยู่เรือนไผเรือนมันก่อน
จึงเฮ็ดได้
โดย
โอ้ยน้องทิวมีความคิดเป็นผู้ใหญ่อะไรพี่น้องเอ้ยเพราะเราต้องอยู่กันไปมันจึงเฮ็ดของตัวเองได้โอ้ให้สอนเจ้าทิวก็ถามมันจะก็ฮู้เว้าไปสิ
คิดเอง
คิดเอง
คิดแนวใดก็เว้าแนวนั้น
เออพี่น้องบ่ได้เตรียมแต่พี่น้องซอกกึมเว้าก่อนคำถามน้องทิวนี่ซอกกึมจะฮู้ว่าน้องทิวคิดจังได๋เนาะแล้วก็เว้าออกมาด้วยความแบบบ่ได้ลังเลเนาะบ่ได้คิดเลยว่าต้องมีเรือนของตัวเองแล้วอะจึงเฮ็ดได้แล้วเป็นความคิดที่ดีอีหลีเนาะ
โดย
แต่ย่านพิษเร็วกันมากแล้วย่านเพิ่นจะได้น้องทิว
<laughs> บ่รู้แหล้วตัวนี้
แบบว่าเอ้าบ่แม่นเจ้าว่าเป็นหยังต้องมีเงินตัวเองจึงเฮ็ดน่ะนะมันเคยมีประสบการณ์บ่หรือจังได๋หรือว่าคิดเองบ่หรือจังได๋นี่
คิดเอง เราก็บ่รู้สิเว้าแนวใด
ย่านย่านลูกค้าเพิ่น
อือ
เฮาก็ไปหาลูกค้าเฮาใหม่ตัวอย่างหยัง
เรายัง เรายังอาศัยอยู่นำเขาอยู่ เราก็เป็นลูกน้องเขาก่อน
อืมแล้วมื้อใดมื้อหนึ่งคันเฮามีเรือนมีซานของตัวเอง
โดย
แล้วสิไปเฮ็ดเองก็ได้
โดย ได้
คิดอยู่บ่อยากอยากมีของเป็นของตัวเองน้องทิว
ก็อยากมีหั้นแหละ
แบบจะเฮ็ดเองขายเองแบบเป็นกิจการของเจ้าของอะนะพอได้กินกับน้อง
โดยอยากเฮ็ด
อืมใช้ทุนหลายบ่น้องทิว
จักเดะเราก็บ่เคยบ่เคยเฮ็ด ถาม
ประมาณเท่าได้ไหมคะ ประมาณเท่าได้ใส่ทุนบ่ฟังนี่ประมาณกะเอาหั่นนะ
อิงตามซื้อหน่อยซื้อหลายอะนะ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ฮะ
ถ้าราคาสี่โลยังเจ็ดสิบห้าพันสิบโลก็เจ็ดแสนห้า
เดี๋ยวนี้มันมันแพงได้ซี้นโลหนึ่ง
อะไรแบบง่าย
สี่โลหนึ่งกับประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ ตีเป็นเงินไทยเนาะ ตัวสิบโลกะ หมื่นกว่าบาท เอ้ยไม่บ่เฮ้ยพันกว่าบาทก็ผิด ตกเลขเนาะพี่น้อง แต่ก็ต้องลงทุนเนาะแต่ว่าเฮ็ดนะ คือถ้าเฮ็ดต้องเฮ็ดหลายเพราะว่าขึ้นหลายกำไรหน่อยบ่แม่คะ คันเฮ็ดหน่อยก็บ่คุ้มคุ้มค่าเนาะ แม่บ่น้องทิว
แม่น
อืมบ่พอขาย
ๆบ่พอกินมันบ่พอ
อืมบ่พอกิน คือเจ้านี่เฮ็ดอย่างหน่อยก็มื้อหนึงยี่สิบโลบ่
แม่น
อิง
เพิ่นก็
อิงตามไปขายบ่
อืม เจ้าก็ไปขายเองอยู่ตลาดบ่
นี่ขายเอง
น้องทิวเคยไปขายนะเพิ่นอยู่บ่
เคย เคย อั่น โดนแล้วไปกับน้าสาวเรา
ไปเพิ่นเฮ็ดอะไร
ไปขายช่วย
ขายซอยแบบมีใส่ถุงใส่ถุงฮะ
แม่น
โอ้ม่วนบ่ไปขาย
ก็ม่วนอยู่ แต่กี้ม่วนอยู่
ม่วน ม่วนอีกแบบ
โดย
ม่วนกว่านางหอยซีดเนาะ
แม่น
อืม
ไปขายก็สวยมาก็ได้มาเฮ็ดซี้นคือเก่า
อืม อ้าบ่กินข้าวเช้าระวังกระเพาะขึ้นเด้อ
อืม
อืม แล้วเราก็ต้องสู้ซนหาเงินเฮ็ดเรือนซะก่อนเนาะ
แม่น
ไปได้ตอบบ่ได้ปักมือบ่มื้อนี้
อือ มื้อนี้บ่เฮ็ดไว เหงานอน
เหงานอน
<laughs> แม่น
เป็นหยังคือเหงานอน
มื้อคืน มื้อคืนนี้แล้วเวียกดึกแล้วก็น้องก็ลุกมาช่วยกินข้าวสองโมง
น้องฮะ
แม่น
ให้จะกินข้าว
แม่น
จะเฮ็ดให้ได้บาด
ลุกมาป้อนข้าว
ลุงมาป้อนข้าวน้องอีก
แม่น เอาข้าวให้กินเพื่อสินอนหลับอีกพอดีสามโมง
ตีสาม
แม่น บัดนี้เราตื่นผัดหกโมงเจ็ดโมง
น้องสอจะกินข้าวพี่น้องตีสองก็ลุกมาป้อนข้าวให้น้องกินกินกับหยังบัดนี้
กินกับไข่
กับไข่ทอดไข่บ่หรือกินหรือจังได
ไข่ลูก
ไข่ลูก
แม่น
มาป้อนไข่ลูกน้องแล้วก็ตีสามเลยนอนต่อ
แม่นเพื่อ
ไปยังน้องขึ้นน้องคือตื่นแต่ดึกแท้
อั่น นอนลัดแลงเดะ
โอ้น้องนอนละแรง
แม่น
ซื้อหยังก่อนน้องจ้ะนะ
จิ้งหรีด
จิงรีดมานี่ลูก มาสบายดี เอฟ ซี นะไว้
นั่นไหมลูกมันไหม
มอดโทรศัพท์ก่อน
หัวเขาเดียว
มาสบายดีป้าลุงเลยลูกนี่ลุงซื้อให้บ่ซื้อมาให้ ดีใจบ่ หมักลองกองหมัก
บอกแล้วนะไหม
องุ่นนี่แต่ไม่ไม่มือหนาเพิ่นบ่ซื้อกินนะนี่
มอดก่อน มอดก่อน
ดีใจบ่เพิ่นซื้อมาให้แม่มาลูก
มอดก่อน
แนมเบิ่งกล้องแล้วก่อน
แหนมเบิ่งเลาก่อน
ดีใจบ่
ใจดี
ดีใจบ่เพิ่นซื้อมาให้นี่ เอาอวยพรให้ลุงให้ลูกไว้ไว้ ขอบมงขอบใจเด้อว่าสิไว้ไว้
เราบ่เป็น
บ่เป็นซะข่อยสิเอาเมื่อคืนซะบ่ต้องกินก็ยัง ข่อยซื้อเมื่อคืนเด้อบ่กินบ่กิน ข่อยซื้อมาให้ติ้งโหน่งข่อยซะข่อยบ่ให้เจ้าดอก ข้าสิว่านะน้องทิวในสมัยเนาะสมัยน้องจิ้งหรีดเนาะ โอ้แล้วน้องเก็บน้องไข่กับเจ้าบ่เบิ่ง ฮะ
แม่น
เจ้าบ่
แม่นติดเฮาเด้
เออเจ้าเลี้ยงแต่จักปี
<laughs> ตั้งแต่เกิด
เลี้ยงน้องแต่เกิดผู้
แม่นแพง
โอ้แพงแพงน้อง
แม่น
มอดก็ลูกน้องน้องจิ้งหรีดมอดลูกมอดเสียงลงก็ลูก
ปิดไว้
ป้าพี่น้องไปเลี้ยงน้องแต่น้องเกิดมาสั่น แสดงว่าน้องนี่ติดเอื้อยนี่ซับแม่เนาะ
แม่น บางเทื่อก็ลงเอิ้นว่าแม่ แม่
เออเพิ่นเอ้ยเจ้าแม่
แม่นไปนำกันนี่เขาเจ้าก็ยังว่าลูกจะบ่ว่าบ่แม่นว่าน้องเฮาว่ะ เขาก็ว่าติดเจ้าเนาะ
อืม คือสิเอาแต่น้องเฮ็ดแต่เวียกบ่มีดอกผู้บ่าวผู้แฟนมาลมนี่เนาะ
บ่
ฮะ
บ่
บ่มี
บ่มี
อืม น้องทิวนี่ก็สิบ่คิดดอกเนาะ
บ่เดะเรามีแต่อยากหาเงิน
แล้ว จะหาเงิน
แม่น
อืม ดีเลยน้องทิวเอ้ย จะทำมาหากินบ่คิดนำผู้บ่าวผู้แพรว ตอนนี้ได้ลูกได้ลูกได้ผัวมาก็ยากก็สออีกทุกข์ยากอีก
อืม
อันยังบ่มีอาชีพบ่มีอัน ทำมาหากินยังแบบบ่กุ้มตัวเองหั่นนะ น้องนมนี่ซะ เป็นได้ได
<laughs> ตอบตอบ
เป็นแนวใด
เปลี่ยนกันบ่
น้องนมมีผู้บ่าวน้ำเขาหรือบ่
บ่มีดอก
บ่มี จักปีก็น้องนมนี่
สิบสี่
เป็นยังหนาคือไข่แท้มื้อนี้
เฮ้
อือ
แพ้ยัง
ลงเลยได้เนาะหน้ามันน่ะ
แม่กุ้ง
แพ้กุ้ง
ลงเลยได้
เจ้ากินกุ้งอยู่ไส
กุ้งเขาซื้อมากินอยู่เฮือน
เออเจ้าแพ้กุ้งบ่
เลย
มันเป็นกุ้งฝอยกุ้งน้อยๆหั้นเด้เอามาคั่วเอาหั้นเด้ นั่นแหละบ่เคยกินแล้วก็เอามากินกินแล้วบ่แล้วแล้วก็แพ้
โอ
อันนี้แหละลงแน่แต่เก่ามันบักเบ่ง
้ อืมเจ้าบ่ได้แพ้นะจ๊ะ
ๆบ่ เราบ่แพ้หยังหน้าเราหนา
อืม
<laughs> เอาก็หัวแหละเนาะ
อืม เคยเวียกเนาะโอ้เพิ่นสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละกีบเนาะความฝันของน้องทิวยังอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย เพื่อนก็บ่แล้วง่ายเด้อนั่นนี่เนาะนางหอยซีดเพิ่นสิได้เงินแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ
แม่น
ท้ออยู่บ่น้องทิวเอ้ย
ท้ออยู่
ท้อเฮ็ดได้ต่อ
เฮ็ดได้ต่อ ก็เฮ็ดเวียกต่อคือเก่า
อืม
เรารับจ้างเพิ่นเด้ถ้าเราบ่เฮ็ดมันก็บ่มีผู้เฮ็ด
อืม
อือ เราก็บ่มีไผช่วยเรา
อืม แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่คือสิบ่ได้ไปลิ้นซะแล้วเนาะ
บ่
เราจะแซดมาเพิ่นยังบ่ได้ตอบพี่น้อยเพิ่นค่าหอยซีด อืม อ้าวทุก เบิ่งมือแดงมือดำก็สิได้เงิน เด็กขยันเลยน้องฟิวนี่ ขยันกตัญญูลูกคุณพ่อได้บริโทรมาบ่
บ่บ่ได้โทรมาเลยบ่
บริโทรมาเลย
บ่
เทศกงเทศกาลมีบุญมีหยังกับบริโทรหาลูก
หือ
บริให้เงินให้คำลูกอีก
บ่
จักตายจักยังเนาะ
แบบบ่ได้ติดต่อบ่ได้หยังเลย
แทนที่การส่งเงินลูกกับบ่เนาะ
อืม
อาลูกอาเงินซื้อขนมหาพันสิบพันสามพันพอลูกดีใจนะ
อืม
อย่างน้อยๆกะ ลูกมีกำลังใจเด้
บ่แม่นเราลืมแล้วบ่จัก
อืม
มันหลายปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วค่ะจะมีจังหวะ
สี่ปีกว่าแล้วเดะจนสิฮอดน้องจนสิฮอดห้าปีแล้ว
แต่ค่ะ จากที่เราไปเลย
แม่น
เราไปยังโนทิวของมือนี่เราอยู่ใส่เจ้าหุ่งข่าวเราอยู่
ไปอยู่นำแม่รู้แต่ว่าไปอยู่กับแม่เลาใกล้นั้นก็บ่รู้ รู้มีแต่รู้แต่ว่าไปอยู่เรือนแม่เราก็บ่รู้อีกเลยแบบ
จะคือบ่ลองไปหาเรามันไม่เป็นยังไง
<laughs> เราบ่มีเวลาไปดอกเราเฮ็ดแต่เวียกนี่แหละคือเราเว้าหั้นแหละเราแล้วดึกแล้วเที่ยงคืน
อืม อืม
เพื่อแล้วเวียก
แม่เจ้าได้สะพนจะได้ของมือเพราะแม่เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดต่อบ่เฮือนซานจน
อือ
เป็นหยัง
บ่รู้แหล้วบ่มีเงินนี่แหละ
บ่มีเงิน
อืม
ปาให้ลูกเฮ็ดต่อ
อืม
เจ้าก็สิเอาเงินมาใช้เนาะก็สิได้เงินแต่ละบาทแต่ละบาท
โดย
สู้ต่อไปน้องทิวเอ้ย
โดย
สักวันต้องเป็นของเราเนาะสู้ๆเนาะ ฝันดีบ่คืน
อือคือว่าบ่ได้ฝันอิหยังนะ
<laughs> ฝันนี่ก็บ่จื่อ
อือบางเทื่อก็บ่จื้อดอกฝัน
เป็นฉันคือบ่จือฝัน
มันบางเทื่อมันหลายอย่างไปเราฝันยาวเดี๋ยวฝันหลายอย่างแล้วบัดนี้เราลืมตาขึ้นมาเลย มันเป็นความคิดว่ามันเป็นจริงว่ามันเป็นความฝันแล้วก็ลืมไปเลยบัดนี้
ฝันยังไรคิดว่าเป็นความจริง
จักฝันอิหยังแหละลืม <laughs> อ้าวลืมแล้วก็ยังว่าลืม
ฝันยังเป็นความจริงว่าฟังดู
ลืมแล้ว
ลืมความฝัน
แม่น บ่ได้จื้อดอก
ตอก อ่าฝันเรื่องหลังใหญ่ๆบ่
<laughs> โอ้ยว่ะคันคันฝันได้เรือนหลังใหญ่ๆคันเป็นแท้คือสิดี
อืม เนาะ
แม่น
ต้องทิวคนสู่ชีวิตพี่น้อย โอ้เราบริสุทธิ์เราบริถอยกับชีวิตเราไปเป็นอย่างไรก็สู้ต่อไปเราอะ เตือนเราก็ยังได้แต่ก่อเราก็ตั้งไว้อยู่อะไรเนาะมีเงินคอยไป เงินตะกี้ได้คอยเจ้าตะกี้เดี๋ยวจะฝากไว้น้ำน้าสาวบ่
แม่นยังยังอยู่ยังน้าสาวคือเก่า
ยังทุกบาท
แม่น
บ่ได้ไปใส่
บ่
ถ้าเขาจะบอกว่ามีคนหาเงินมาให้เจ้าจะดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ฮะ
ดีใจ
พอจะเจอเนี่ยมาแนมกล้องพร้อมเรา
ดีใจ
บ่ได้บอกแล้วอย่ามาเซอร์ไพรส์คิดว่าสกึมสิบ่มาแล้วแม่นบ่
แม่นคิดว่าจะบ่มาเลยแล้ว
เมื่อนั้นสกึมเขามาแล้วเพิ่นเมื่อเห็นเวียกพี่น้องแล้วเพิ่นบ่ค่อยอยากสัมภาษณ์เพิ่นแนมเพิ่นบ่แนมกล้องนะพี่น้องสกึมก็เลยว่าเออสิบ่เข้ามาเลยแหละว่าเว้านำก็บ่นำสินะสกึมก็ก็ให้เพิ่นรีบแม่นน่ะให้อะไรยังยำครับสกึมเป็นคนตรงๆเนาะคิดจะได้ก็ว่าจังซั่นเลยอยากให้น้องทิวว่าน้องทิวบ่เว้านำสกึมก็เข้ามาหาเหมือนเพิ่นเมื่อยเพิ่น เฮาเมื่อยเฮาขอโทษเพิ่นว่าเฮาเมื่อยเฮ็ดเวียกเฮาก็เลยบ่อยากเว้านำเพิ่นว่าซั่นเด้
อืม
เจ็บหัวบ่
อืม
ฮะ
แม่น
เจ็บหัว มันเคยไปน้ำตื่นดึกเนาะ
แม่น <laughs> ที่ว่าตื่นดึกนอนดึกนำอีก <laughs> นอนแจ้ง
อืม กูซื้อจะได้มันขอสิบ่เข้ามาเลยคือคือเฮ็ดได้เฮ็ดดีใจบ่เขามาเห็นเขามาดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ เพื่อสิได้ห้อยสิ้นเพื่อสิได้เงินเนี่ยเป็นปีบ่ได้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมอบกันเงินเจ้าเนี่ย
อืม
เป็นปีบ่ได้เงินเขาสิมามอบให้ว่าแต่ว่าจะรับรับจ้างห้อยสิ้นนี่นะ ก็ซะว่าปีนึงเพื่อจะสิได้เงินจำนวนที่เขาสิมามอบเจ้านี่นะ หรือว่าจังได๋พี่น้อง ฮอดปีบ่จังได๋วะก็บ่หลายแต่ว่าหลายสำหรับเฮาเนาะสำหรับเพิ่นก็ก็มีฮักก็เมตตาที่เพิ่นให้เฮาเนาะ เพิ่นก็ดีอีหลีดอกเพิ่นให้น้องคิวเนาะ เพิ่นฝากเงินให้เจ้าอีกมื้อนี้ฮะ ผู้เก่าหั่นแหละ
<laughs>
เป็นหยัง ฮะ
บ่ได้เป็นหยัง ดีใจ
ดีใจ
แม่น
ไปไปล้างมือไปสิให้ขอขอบมกขอบใจเพิ่นนี่ เซอร์ไพรส์น้องทิวพี่น้อง บ่บอกเพิ่นมาโดยที่บ่บอกบ่ได้ทำผลไม้ได้ทางเงินบาทเอาไปไปล้างมือน้องทิว
เบิ่งเล่น
แต่ซอกกึ่มกับขอบมกขอบใจเนาะอ้ายเพิ่นเคยประเทศไทยเนาะที่เพิ่นให้ความมาความเมตตาน้องทิวเนาะ ให้ด้วยความบ่ หวังผลตอบแทนยังให้ด้วยความหักความสงสารน้องๆที่ว่าอยู่กับน้องๆรับจ้างห้อยสิ้นแม่ก็มีปะเนาะพี่น้องพ่อแม่ปะกันว่าซั่นซะ อ่าเดี๋ยวสิพาน้องทิวไปขอบมุกขอบใจเพิ่นอยู่พุ่นเนาะไป ก็กึ่มกะดีใจแทนน้องทิวเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้ความหักความเมตตาแล้วก็ได้ให้เงินเจ้ามาอีกคือเก่าแล้วก็เป็นผู้เก่าที่เพิ่นช่วยเหลือมาไปเฮ็ดหลังคาเฮือนสมทบมุงหลังคาเฮือนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อน้องทิวได้ทำได้พี่น้องมายามใดก็เฮ็ดแต่เวียกให้น้องทิวนะบ่ได้ผลิตดอก เฮ็ดเวียก หาเงินอยากที่เฮือนมาแล้วเพิ่นว่า ความฝันเฮาจะได้ใกล้ครึ่งทางหรือยัง
<laughs> เฮาว่าคือสิยังอยู่หม้องเก่าหั้นแหละงั้น
เป็นหยัง
เอาเฮาบางเฮาคิดว่าคือสิบ่มีไผช่วยแล้วว่าสาวกึมบ่เข้ามานี่เป็นเดือนแล้วว่าสิเป็นเดือนแล้ว เฮาก็คิดว่าโอ้ว่ะคันบ่มีผู้ช่วยก็บ่เป็นหยังดอกว่ะ เฮาบ่มีบุญคันบ่มีคนช่วยก็
บุญเฮาบ่มีเนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาเซากึมก็มาเมื่อแต่ว่าก็คือแบบว่าเมื่อนั้นก็พากันถ่ายหน่อยหนึงแล้วก็แบบว่า อ่าน้องทิวเก็บบัวบ่ค่อยสบายเนี่ยบ่บ่บ่สัมภาษณ์บ่ค่อยปากเนี่ยเซากึมก็เลยแบบ อ่าอันนั้นก็เพิ่นเนาะก็แบบว่าเว้าซะเพิ่นอยู่มื้อนั้นก็ได้ก็มีแบบว่าดราม่ากำลังกล้องอยู่กับเพิ่นเนาะน้องทิว
แม่น
ก็เลยแบบว่า ก็เลยว่าบ่เข้าไปดอกว่าย่าแล้วว่ะแล้วบ่น้ำข่อยว่าเครียดว่าสิเด้ ก็เลยแบบ
เราก็ว่าเลาเครียดแล้วบ่ว่าเลาบ่มานี่ว่ะ แต่ว่าเจ้าร้ายเราบ่ได้เราแบบ เราก็บ่ได้แบบอยากร้ายแบบอยากซังอยากหยังใดเราเราก็บ่ได้คิดอิหยังเราก็เข้าใจเจ้าหั้นนะ ก็แม่นอยู่มื้อนั้นเราบ่อยากเว้าปานใด
เป็นหยังไปถามนี่
คือเราว่าเราเมื่อยเราเจ็บหัวมื้อนั้น <laughs> เราเจ็บท้องเดะ
อืมเจ็บท้อง
แม่น มันเจ็บท้องหัดเลือด
อืมก็บ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็มีทางพี่พี่คนเก่าเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าห้าพันบาทเนาะ แล้วก็ซื้อมาใหม่มาต่อให้เจ้าอ่ะข่อยเสียเจ้าอวยพรให้เพิ่นเด้อแล้วก็
โดย โดย
อ่ะเพิ่นเห็นเนาะเพิ่นสิได้ประทับใจดีใจเงินที่เพิ่นให้มาเฮาเพิ่นก็หาด้วยความทุกข์ยากลำบากเพิ่นก็ทำงานคือเฮานี่แหละแต่เพิ่นจะซอยเจ้าให้เจ้าได้เฮือนให้แล้วเนาะ
โดย
อ่ะขอให้พระเจ้าอวยพรให้เพิ่นได้น้องทิวอ่ะ
อือ ก็ ขอขอบบุญขอบคุณแล้วก็ขอบใจเพิ่นที่ช่วยเหลือ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเด้อ
สาธุเนาะ เพิ่นให้เงินมาหาพันก็ น้องทิว ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจคือบ่คือคนบ่ดีใจแต่คือหยังใจฮะ
<laughs> เอ้ามันเว้าบ่ออก
ฮะ บ่บ่ออก
แม่น ดีใจแรงเลย
บ่คิดบ่พันว่าเพิ่นยังสิคิดฮอดเฮาอยู่เนาะ
แม่น
คิดว่าเพิ่นคือสิบ่มาแล้วอย่าลืมเฮาแม่นบ่
แม่นคิดว่าลืมแล้วว่ะเห็นสาวกึ่มเลาไปถ่ายคนอื่นนี่เลาลืมเราแล้วแหละว่ะ เลาบ่มาแล้วแหละว่ะ แล้วว่าได้ยินแม่ว่าสาวกึ่มเลาสิมาเด้อว่ะเอ้าสาวกึ่มเลาสิมาว่ะคือว่าคิดว่าเลาสิบ่มาแล้วซะดอก
โอเคบ่เป็นหยังก็กึมก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นใจดีเบิดสุขทุกคนที่ว่าให้ความรักความเมตตาน้องทิวยิ่งคือที่น้องทิวอยู่เนาะแล้วก็อยากให้น้องทิวได้เฮ็ดเรือนสมทบมุงนะคะเรือนมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็หาเงินเลี้ยงน้องผู้เดียวแหละแม่ก็บ่ค่อยได้มาดอกเพิ่นเอาผัวใหม่แล้วอยู่กับน้องแล้วก็รับจ้างห้อยซีนครับกินไปวันๆเนาะน้องทิวเนาะ
โดย
ยามเวลาน้องเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนี่ยไปไปไปปาไปโรงหมอซะ
มีแต่ไปซื้อยาแล้วก็กินยาแล้วก็มันแบบมันก็ไคแหน่หั้นนะ บ่
บ่ได้พาไปหาหมอบ่
แม่นมันแบบมันบ่ได้แรงปานใดแล้วก็บ่ได้ไปหั้นนะ มีแต่ซื้อยามากินเด้
โอเคเนาะพี่น้องมันแดดแหละคลิปนี้ก็สิประมาณนี้สักกึมกับน้องทิวก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมอ่าคลิปสกึมเนาะและก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคลิปนี้สกึมกับน้องทิวสิได้ขอลาไปก่อนนะน้องทิวเนาะ
โดย
สบายดีน้องทิว
สบายดี